สวัสดีครับณัฏฐ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยานะครับ วันนี้ผมก็ดีใจมากๆเลยนะครับ ที่ได้พาลูกสาวนะครับ กับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆสนิทนะครับ มาทำบุญกับบ้านมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมนะครับ ผมที่ซอยเสือใหญ่นะครับ ที่นี่ก็จะมีทั้งเด็กแรกเกิดนะครับ จนถึงเด็กอายุ สามสี่ ขวบจนถึง ห้า ขวบเลยนะครับนี่ก็ได้นำพวกสิ่งของต่างๆหนังสือนะครับ
ค่ะ
อาหารขนม
ค่ะ
แล้วก็สิ่งของจำเป็นมาบริจาคให้น้องๆนะครับ ก็เลยอยากจะเชิญชวนเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับ ที่มีจิตศรัทธาหรือว่าอยากจะทำบุญวันเกิดทำบุญวันเกิดลูก หรือทำบุญวันเกิดตัวเองก็ได้นะครับ หรือว่าแค่อยากจะ แบ่งปันให้กับสังคมก็ได้นะครับ เชิญชวนมาที่นี่เลยนะครับเขาก็ รับบริจาคนะครับ ทั้งอาหารสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะครับ รวมถึงเงินด้วยนะครับ ที่นำไปใช้เป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นต่างๆแต่ละเดือนนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ ผมว่าทำทานแบบนี้ ได้ให้เด็กๆที่เป็นอนาคตของชาติเนี่ยเขาได้ รับโอกาสเท่าเทียมกับทุกๆคนนะครับและเด็กหลายๆคนเขาก็ขาดโอกาส ขาดครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ แล้วก็ขาด ทุนทรัพย์รวมถึง หลายอย่างต่างๆในชีวิตนะครับ เราก็เข้ามาทดแทนตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดเรามีเหลือนะครับ ยังไงก็ มาทำบุญกันเยอะๆนะครับสำหรับท่านที่มีจิตอยากจะบริจาคนะครับ ก็สามารถบริจาคได้ตามเบอร์หรือที่อยู่ข้างล่างได้เลยนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ